สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพบกันกับเจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะยังไม่ได้กลับบ้านนะคะว่าสิพากันลงไปเบิ่งป่า
ชวนไปบุญก็บ่ไป
ไปส่องเบิ่งป่าค่ะพี่น้องป่าขอนไอ้ป่าน้ำมันแห้งนะน้องนะไปยีเบิ่งว่าให้แต่งตัวอันใส่เสื้อเหลืองก็อายเดี๋ยวนี้นะเป็นอยากอายใส่เสื้อใส่ดงใส่เดียวก็บ่กล้าว่าซั่นโอ้ยแต่แม่นมึงคักเนาะ
สุดหากินยังอยู่ได้
อยู่บ่คือบ่ใส่
อาย
อายอีหยัง
<laughs>
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งอายว่าซั่นโอ้ยไปไปไปคือเอา
ห้องตาย
เฒ่าหอมตายเอากระเป๋ากูเทื่อไม่ทางนะ
มันแดด
ใช้คนส่วนหมู่น่ะไปใส่แล้วไปใส่บ่
ทางอยู่ไหน
จักแล้วเฮ้ยไปยายบูลงเบิ่งป่าปะไปบ่นะเฮ้ยไปไปเคลียร์รถนะไปบ่ไปบ่บ่เสือ
ไปใส่
ก็สิลงเบิ่งป่าหยังวะ
ให้เอารถกูไป
จักแล้ว
สวอนออกไป
จะขับซาเล้งเป็นบ่เสือจะขับซาเล้งเป็นบ่
เอ๊ะ
เออขับซาเล้งนะไปเอ้าแล้วก็สิไปอยู่
หากันไปแล้ว
แน่มาซะอู้ยกูก็ย่านดำนี่เด้แม่มึงบ่คือคักเนาะเอามึงไปใส่ <laughs>
ไปไม่มีใครไปเราก็ไปสองคนสุดท้ายก็ไปงมปากสองคนสบายดีจ้า
สองสาวคือเก่า
จะรักกันชอบกันด้วยใจของอะไรต้องไม่
แล้วก็ไม่ต้องเอามาฝาก
เอามารัน
รักตัวไม่ได้รับของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม
ตัวไม่ได้รักของฝากเหี่ยวหายลำบาก มาฝากทำไมแต่ตอนนี้เดือดร้อนหาผัวก็ไม่ได้สักที
ปากที่เลยเกาะเดี๋ยวจะนอนกระโดดได้
<laughs> นางเราก็ปากดี เดี๋ยวก็โดนด่าหาได้แล้วเพิ่นยังว่าบ่ได้เพิ่นสิว่าอีกโอ้ย
หาเรื่องให้เขาด่าเขา
หาเรื่องให้ด่าคอ
สงบปากสงบคำแน่เนี่ย
แต่ว่าเอาให้เป็นประเด็นอยู่เรื่อยเลย
เออ
ไม่มีอะไรในกอไผ่
เฮ้ยแต่กูแต่กูเห็นมันน่ะนะเฮ้ยกูเห็นสายตาแล้วแล้วกู
อ๋อ
กูว่า
ว่า
โอ้ยพ่อใหญ่นี่ก็ได้เนาะก็ว่า
มันใช่เหรอ
กูแอบเบิ่งเด้อเว้ย กูแอบสังเกตเบิ่ง
ว่า
ตอนนั้นตอนมันไปกินมะม่วงเพิ่นว่าอันนี้เด้อเพิ่นว่าว่าเจ็บท้องเนี่ยไปกินแบบสายตาแบบว่า
มันเป็นห่วงบ่
เออแบบเอ้ยกูว่า
เป็นห่วงบ่
เออ อะเออมีโมเมนต์นี้ด้วยเหรอกูว่ากูก็เลยเฉยๆอยู่
อันนี้ดิ เอาจิอันนี้บ่อีน้อย
ว่าสิว่ากับมึงเออ
แบบเพิ่นแอบเป็นห่วงอยู่บ่
เออแบบว่า
เป็นห่วงว่าย่านฉันเจ็บท้อง
เออแบบว่าสายตาแบบคำว่าแบบสายตาอะไรแบบนั้น เออว่า
จริงๆเหรอ
มันตรงกันข้ามกับมึงเว้าได้นี่ว่ะฉันว่า เออ
<laughs>
ฉันจะบ่อยากจะเชื่อมึงได้ได้เฒ่า
นางว่า
มึงอย่ามาตัวกูเด้อ
นางว่า นางว่า
ฮะ กูบ่อยากจะเชื่อคำว่ามึงได้เด้อแบบนี้เด้อ
แม่นอยู่แล้วก็เป็นห่วงทุกเรื่องนั่นแหละ
อืม
อืม บ่ถึงบ่เชื่อเพิ่นว่านางเฒ่าสังเกต มาแล้วสังเกต สังเกตคนอื่น
ก็ฉันมาเป็นผู้สังเกตการณ์เนาะ
<laughs> ผู้สังเกตการณ์ อืม
ฉันก็อยากรู้นะว่าเออเขาจะคิดจังไดกับเพื่อนฉันอะไรประมาณนี้นะ
อืม
ก็เลยมาแอบเบิ่งเออ
หาโมเมนต์เว้าอยู่แต่พี่น้องเอ้ย อย่ามาซาพวกกระเทยเฒ่าเด้อจ้านะคะ
เอ้า เรื่องจริงนะโอ้ยอีนี่
อืม
มันคือบ่แม่นเถอะเฮ้ย มันคือไปเถิบไปแล้ว มันบ่มีคน นั่นก็ชวนกูมาเด้
โอ้ย น้ำมันจับคอ กอหี โอ้ยอีนี่
ยังอะ
น้ำมันจับ
เออ
โอ้ย
เบิ่งก่อนมันบ่มีห้องนอก
โอ้ย จะขาดซะ ป้าโถ พี่น้องมามือนี่พันวา แปดโอโตด เขามางมมาป่าคอใหญ่
ปลา
มาเมื่อมาหาหน่อไม้กับเบ้าเสือป่าแค่นี้นะ
ปลาดุก
ลุยเรียลุยเรียอยู่
ที่นี่มีแต่ปลาดุกนะ
ลงเอาไหม
กูเลยสิกล้าจับปลาดุกนะ
นั่นเด้แต่ป่ามันหมุนตก
อุ้ยนี่ปลาปลาอยู่นั่นนั่นนั่นอยู่อยู่นั่นนั่นน่ะนั่น
ผู้ผู้ ผู้
เฮ้ยมันจะปลาดุกนะ
ป่าช้ำเขาเสียเอาเนาะเนาะ
เออ
เขาซะเอาไปเลยพี่น้อง
อุ้ยเย็นอะไรเฮ้ย
มันในป่าลุยเรียลุยเรียอยู่มั้ยนะ
มีแต่ปลาดุกแค่นั้นน่ะ
นะ
ได้อยู่ได้นั่นน่ะ แล้วก็พ่นดูด้วยกันจิตอันนั้นเฮ้ยเราได้ปลาจู
นี่
ปลาดุกจ้ะ
ที่มึงเสียเอาสวิงขึ้นมา
เนาะ
เออผู้ป่าใช่ไหม
โทรบอกไอ้พ่อเสื้อสวิงมาดู
ลงไปแล้วก็สากขึ้นมาโดดซาเอานะ
กูบ่กล้าจับปลาดุกเดี๋ยวนี้นะ
ลงไปมึงดู มันเป็นอิหยังคะ
เอาอีนี่มันมีเงี้ยงได้
ผู้มันในปลาดุกผู้
อือมีแต่ปลาดุกน่ะมีแต่ปลาดุกนะอีนี่
แม่นปลาดุกปลาดุกหลายหลายพี่น้องมึงนะ
มีแต่ปลาดุกนะ
ผู้
นี่นี่นี่ โอ้ย โทรให้แพ้สวิงลงมาให้นะบ่
เฮาก็บ่คิดเลยว่าต้องมีสวกสวิง
นั่นบ่นี่น่ะ นั่นนั่น
ปา
นั่นปลาคอบ่เฮ้ย
ดเขามาซาเอาป่า
ปลาดุกหรือปลาคอนี่นะตัวใหญ่นู่นนี่
เขามาซาเอาป่าอันนี้บักลาดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตัวใหญ่นู่น โอ้ย ปลาดุกอย่าพา โอ้ยยานเด้ โอ้ยโอ้ยปลาดุกบ่นี่ นี่นี่เงี้ยงมันไหนนี่
<laughs> มึงสาขึ้นพวดโดด
ฮ่าฮ่าแม่
<laughs>
โอ้ย
ป่า <laughs> อยาก
พี่น้องบ่แม่นไอ้ปลาดุกมันไม่เงี้ยงล่ะเจ็บเลยโอ้ย
อยากอยากพันย่าน สาขึ้นอยู่แล้ว
สาแล้วมันขี้ตมมันเลิกได้น่ะ น่ะขี้ตมน่ะ อุ้ย
ป้าดเขาคือสิได้หลายหน่อยเนาะ
โอ้ย
มื้อน่ะมาเอาท่อขึ้นน่ะ
เฮ็ดได้บ่
ปลาคอบลัว
เฮ็ดได้พี่น้องนี่นี่นี่ ตัวนึงโอ้ย บ่ย่านเด้ ทีนี้กูบ่กล้าเด้ปลาดุกน่ะเห็นอยู่แบบมันเป็นปลาดุกน่ะ
<laughs> ปลาดุก ปลาดุก <laughs> ปลาไม่ใช่จับมันนั้นเฮาไว้ปานนั้นเสียบไว้ปานนั้น
โอ้ยมันเหี่ยงมันบิดนั่นน่ะ
มันได้ทั้งก้นมึงนั่นทั้งก้นมึงนั่นเดี๋ยวไป นี่ไม่ได้ปลาดุก
นั่นน่ะ
ลูกปลาคอนี่
ปลาคอบ่นี่ปลาคอบ่นี่
นี่นี่
คอหรือปลาดุก
เออปลาคอ
โอ้ย โอ้ย คอหรือปลาดุกนี่ นั่นน่ะนั่นน่ะ
เขาสาบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่แทน
โอ้ยมันหมุนไปแล้ว นั่นน่ะ ปลาดุกน่ะนะปลาดุกน่ะ
ปลาดุกหลายเนาะ
นี่เออมีแต่ปลาดุก
ปกติเดิมที่แท้นี่บ่ได้แห้งเด้อพี่น้อง
นี่ นี่ โอ้ย ก็เชื่อสวิงลงมาไหม ให้จะขึ้นเอาบ่ นั่นน่ะ ปลานะอุ้ยมันเป็นกระทำอยู่อีนี่ มึงมาโจกไหม กูบ่กล้า
<laughs> มึงกระเทิดลงแล้วโจกอะไร
กูบ่กล้าจับ
<laughs> โอ้ยสาขึ้นมาจับซะ
มันเป็นมันเป็นอันนั่นอยู่นั่นน่ะ
สาบลวกขึ้นมา
มันเป็นถ้ำอยู่มันเป็นเออมันน่ะมันเป็นหูถ้ำอยู่นี่นี่นี่
โจกลงเบิ่งดูฮะ
ปีกเกี้ยงเกี้ยง
<laughs> ปลาค่อยใหญ่ลงหันไปจาก
เอออีดีได้อีดีนี่กูซูนอยู่นี่ กูซูนมันอยู่กูบ่กล้าจับเดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดจังไดบ่ได้เขาสาขึ้น
มึงอะมาจับเร็ว
โอ้ยโอ้ย
นั่นเห็นบ่
นั่นนั่นนะป่า
มันบ่ได้อึดป่านะบักหลายโตอยู่เดี๋ยวนี้นะพี่น้อง
ป่าน่ะลายนี่รอ น่ะบ่อยๆมึงลองจับมึงดู
หากบ่กล้าจับ
<laughs> มึงบ่กล้าจับมันลงไปเฮ็ดอีหยัง
กูโจ
บ่ได้น่ะบ่อยๆลองบ่ดู
นั่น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 
ปลาเค็งนะ
ปลาเข่งบ้าบ่เออเออแม่นอยู่ปลาเข่งอยู่นี่นะ นี่ อุ้ย มันเฮ็ดอันเป็นเป็นหูไว้อยู่ นั่นเด้นะ เป็นหูเป็นถามเฮ้ยปากลายโตนี่นี่นี่นะ
ปลาหยัง
จ้ากูย่านปลาดุกเลยเนี่ย
<laughs>
มันเป็นอันมันเป็นโบกอยู่เลย
อืมมันเป็นโบกหย่นลงไปนะ
เออ จุดเกี้ยงเลยนึงนะ
จกลงไปอีกซาขึ้นมา
อีนี่
มึง <laughs> พี่น้องก็เลยสิบ่ได้กินดอกเออ
เร็วๆลงมา
เฮ้ย เรายังบ่ได้จักโตอยู่
กูบอกกล้าจับนี่นะมันเป็นโบกอยู่นี่นะ
โบกละปลาอีหยังล่ะ
ป่าอย่างนี้กูจิกล้าจับเป้ามวย
<laughs> ลงมากินโตบ่บ่กล้าจับ
เร็ว
เธอบ่กล้าจับหรอกฉันสิกล้าซั่นเหรอ
ปลาดุกนั่น นี่นี่นี่ นี่เอ้ย
เอามันพ่อได้ปิ้งได้ยังแต่ว่า
ทีนี้เว้ย บ่กล้าเด้
<laughs>
ย่านเด้
ขอหัวเนี่ยเถอะพี่น้อง มันบ่อยากลงได้นอกขี้ต้มพี่น้อง
มันบ่ได้ขี้ต้มปานนั้นดอกเฮ้ยมึงเนี่ยพุ่นน่ะอุ้ยหูน่ะทับแขนนี่
<laughs>
เขาบอกมอนอยู่สินั่นน่ะ เงือบขึ้นมาเลยนี่
ป่ายังหลายอีหลี เข้ามาสา
อุ้ย
<laughs>
อุ้ย
คันมึงย้านมึงก็สิ
อยู่ไหน
ไปง้อมมาเฮ็ดอิหยัง
อีนี่ป่านั่นน่ะ
เออ รั่วๆอยู่นะ ก็เลยสิบ่ได้จักโตโอ้ย ปลาเค็งเฮ็ดตัวนั้น
โอ้ย โอ้ย ป่าน่ะมันเป็นปลาดุก ใส่เลย
ปลาเอาหั่นตัวบักใหญ่บักใหญ่นะ
มันหมดเลย ใส่เด้ มันหมดเลยมันหมดตก
มันหมุนตก
รถเล็ดรถเล็ดลุ คือไวแต่ว่า โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่
พี่พี่ตัวใหญ่นะนี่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 โอ้ย
ปลาดุกนะกูว่าแล้วปลาดุกปลาดุก
นั่นเด้มันก็ยังจับได้มันยังจับได้อยู่
ฮึ กูเลย
เอาไหมนะเออเออแล้ว
โอ้ย ญาติปลาดุกนะพี่น้องเอ้ย
นี่นะว่าปลาคอน่ะด้วย
ไผ
โอ้ย นั่นนั่นมันนั่นนั่นนั่นเออ
ไปแล้ว มันไวคือยังไง โอ้ย
ด้วยลายด้วยลายอยู่
คอตัวนี้
เอาพอได้กิน
พอได้ปลด โอกาสเอาโอ้ย
คิดขึ้นมาโลด
คิดบ่ทันนะติ
อันตะลองเดี่ยวนี่พี่น้องเอ้ย ปลาดุกวะ คิดขึ้นมาเออ
น่ะ
นี่ดินี่ดิ
เอานะแม่ จับ อย่าให้ขน้อยเด้อขน้อยสิ
อุ้ย มันสิตอดกู
อืม โอ้ย โอ้ย
ลองดูเสียจากตัวพี่น้อง
นี่ไม่ใช่เลย
ว่าจังไดว่าจังได
ไม่ใช่เลย โอ้ย นี่ อ้าย จับหัวมันพอดีก็ไม่ใช่ละมึงเอ้ย
ปลาดุกจ้า
โอ้ย
เขามาเยื่องเอาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
พอทำไปเลี้ยวมาเห็นไฟอยู่แซวสะอยู่
โอ้ โอ้ยน่ะ ยังตัวใหญ่เดี๋ยวนี้
โอเคป่ะ สิไปกวนหาอย่างเดียวนะ
กวนมันเวียนหัว
<laughs> สุดท้ายก็ได้ลงผู้เดียวพี่น้องเอ้ย พี่ตุ่ม
โอ้ย
ผู้นั้นลงทางหลังผู้นั้นน่ะน้องทางหน้านะ
โอ้มันยังมีอยู่ในนี่นะ
นี่นั่นน่ะ น้องนี่น้อยไปจกบังเออ
นี่ โอ้ยมันหูใหญ่นึง เดี๋ยวก็เอาตัวนี้ก่อน นี่
นี่ ก็จับได้ ปลาดุก
ก็ยังว่ามันมีแต่ปลาดุก
เอาอีกจักโตให้มันพอปน
อุ้ยสิ มันจะปลาลูกนะ
เอามันพอปนพอปากกุ้มปาก สุดท้ายก็เอาโบกเดียวพี่น้องเอ้ยเอาโบกเบียร์เดียวนี่ก็ผู้ นั่งกุ้มปากตัวเองได้เด้นี่นะ ถูกทั้งโบกนะแห้งหลาย
ยังตัวใหญ่มันเดียวนี่นะ
ตัวใหญ่มันนะปลาคอใหญ่เนาะ
จะปลาคอหรือปลาดุก
ตัวใหญ่เนี่ยมันโจกเข้าไปทะลุมันนะ
แล้วจะมาหาอยู่นี่ นี่นะ นี่นะ
ไปยัง
อ่า
ระวังไห้เด้อ
เอออย่าบ้า
ระวังไห้เด้อ ระวังไห้เด้อ
มันมีแต่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย
อ่าได้
ก็เลยบอกกล้า
มันยังยังมันยังยังหลายได้เนาะ
อืม ยังตัวใหญ่มันเดี๋ยวนี้
งมเถ่างม
เอ้ย เอ้ย
พ่อบ่ <laughs>
โอ้ย
พ่อยัง
ปลา ปกเลยลายโตอยู่
ยังหลายอยู่แถวนั้น
อืม
ขนาดน้องหน่อยเดียวนะพี่น้องเอ้ย
ไอ้
อุ้ย เฮ็ดเล่นอยู่นั่นแล้วมันค่ำเลยนะ
บ่ได้เฮ็ดติเด้อ อีนี่มันก็ให้กูรู้ๆจับแล้วกูก็ย้านได้ จะเฮ็ดหยังขน้อยเด้อ นี่เอ้ย จับได้กันนี่นะ มันข่าวอีกแล้ว ของเก่านะ มาจกแน่เฮ้ย หลายหลาย หลายตู้อยู่ได้มาจกแน่ นี่นี่นี่ ตัวใหญ่มันกิน
นี่ที่พี่น้อง
ออกมาไหม
อืม สามโตสี่โตเลย นี่ดิ ได้อีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะเห็นมือข่อย
อยู่ข้างในตุกหลายตุก ออกมาแล้ว มาไหมออกมาไหมออกมาไหม มาหรือเปล่า
ปลาคิงบ่จัก
โอ้ยตัวง่าย ปลาดุกหรือปลาข้อ อันนี้ปลาเค็งอันนี้ โอ้ยบ่ได้เป็นเค็งจังดิ
ไปแล้วหัวมันขึ้นมาเลยนะ
หัวก็หัวปลาทู
<laughs> เอาตะลุกเดียวพี่น้องเอ้ยตะลุกข้างหลังผมยังบ่ทันได้กวน
หัวก็มันหัวปลาดุกกันนี่นะ
มันขึ้นมาหันใจนะ
มันอยู่ในถ้ำเด้
นั่นนั่น
อันนี้จะปลาเนี่ย
ปลาดุกนี่ตัวใหญ่มันนี่ค่ะ นี่ นี่ <laughs> นางนางเอาขึ้นมาตะกี้นางซิดขึ้นมาตะกี้อะจับช็อตเด็ดบ่ทันซ้ำ
บ่ได้เด้อบ่กล้าจับเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
นั่นน่ะเอาแม่นี่กูเอาคืนให้เลยว้ายไปสิลงมาแม่ เร็วๆ
หาไม่เคลียร์กัน
ข้อดุกดุกดุก
ลูก ลูก
ดุก
หลายตัวพี่น้องหลายตัวในน้องเดียวนี่ สิหมุนไปใส่คะ สิหมุนไปใส่คะ
ให้สิจะกล้าจับเฮ้ยปลาดุก นี่ดุกอีกแล้วนี่ ดุกอีกแล้วนี่
เบิ่งให้จับหัวนี่เล่นแน่ โอ้ย
ดุกจะง่ายได้นี่
ยังยังอีกบ่
ยังตัวใหญ่อยู่
พุ่นได้หลายเลยพี่น้อง เอาแตะลูกเดียวพี่น้องพวกนี้ นี่จ้ะ
เอายังเอาไปกัน เดี๋ยวจะเพิ่มมาเกี้ยงอ่ำห้ามนี่นี่
ทับมันบ่
เอาไปเลยเลย
ลงคนเดียวพี่น้องเอ้ย พอกินแล้วอีน้อย
พอแล้วผมนี่ปลาดุกง่ายตัวนึง
<laughs> เอาตัวนั้นแล้วก็เหลือตัวนี้
ยังตัวนึงเดียวนี่นะ
บอกคันแม่นเขาบ่ลงมาสาก้อนนี่นะกะสิลงอยู่พี่น้องเอ้ย ขนาดเขาสาก้อนแล้วยังหลายเนาะโอ้ยตัวใหญ่โอ้ยตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ตัวนี้
<laughs> กระเทยกระเทยบุกคนเดียวพี่น้อง สาวน้อยบ้านนาสปลาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนาสปลาบ้านทุ่ง
อุ้ยมีตัวนี้ง่ายปลาดุกนะ
สวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่
ญาติมันเป็นหูน้อยๆแคบๆนะ
งไทย จะอยู่กับโคนกับสายลมดีๆอยู่กับนาทีบ้านริมฝั่งคลองอยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้องแสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ <coughs> นางกวนคนเดียวเบิ้งเจ้า
คันกล้าจำแห่งได้หลาย
เขามาซาเมื่อคืนนี่คือสิได้หลายได้เป็นทางบ่นั้นปีนี้สิปลามันสิไข่สิเคยอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยพอน้องนี่มันบกแล้วแต่ก้าวปลาขึ้นให้หน้ากับปลาขึ้นจากน้องนี่แหละมันขึ้นไปไข่ตามให้หน้า
ทีนี้ ให้สิเตะลงมา
มันเป็นอะไรที่เอาบ่ได้เดี๋ยวนี้ <laughs>
มันก็มาซอยกูแน่
สิช่อยเท่าไหร่เนาะเฮ้ยเพิ่นกระเทินเปื้อนแล้วเฮ้ย
โอ้ยนี่คอ
ปลาคอ
อ่าอย่าดิ้นมันเป็นหูแคบๆนี่
เดี๋ยวได้เลย
เอาแม่มันสิลงนะ
มีแต่ปลาดุกน้อยเนาะพูดได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่กูเนี่ย
ยังยังอีกอยู่บ่
ยัง
พูดปลาพี่น้องหลายอะไรโอ้ยว่าจังได้ได้บ่ได้โอ้พี่น้องเอ้ยโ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 อ้ยหยุดหยุดหยุดปี๊บเฮ้ยได้บักหลายหน่อยเฮ้ยปลุกนะยังยังอยู่ผู้แม่ลงสองคนนี่ห้วยบ่เป็นเครื่องทางแล้วจักผู้ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้ยโอ้ยเอาเอา โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นหัวขึ้นมาเลยนะตัวหนามันนี่
เออ โอ้ย
ลุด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 พี่น้อง
โอ้ย เบียบเงี้ยกันวะ อ๋อโถ่ ปลาข้อนี่ ปลาข้อนี่
ป้าดโถ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย โอ้ยอย่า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  อย่าติ๊กไอ้
โอ้สองตัว <laughs> สองตัวเลยเหรอ พีบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คันเอาในตะลุกน้อยนี่นะ
เอากล้วย ฝนจะมาบ่อย
เจ้าฝนที่มาพี่น้องเอ้ย ลมมุนวุ่น
โอเคนี่เป็นยังโอ้ย
<laughs>
มันเค็มตะกี้แล้ว
ปลาดุกหน่อย
ค่ะ แม่ฮอนนี่เก็บผ้าบรรยากาศเหรอ
ได้บักลายหนึ่ง ได้บักลายหนึ่งเลย
ลายบ่เฮ้ย
ได้บักลายหนึ่งผู้
เฮ้ยไปผ้าหน้าก่อน อ๋อตัวนี้นี่ปลายนะ
ขึ้นขึ้น บัดนี้น้องใหญ่นี่แห้งชิลายหน่อยเนาะ นี่ ขึ้นขึ้นขึ้น
นี่นะสิ่งกูนี่
สินเขาเมื่อซักให้เขาละตากไว้แท่น่ะเด้อ <laughs> บ่มีน้ำล้างวันนี้ขึ้นมาเพิ่นบ่มีน้ำล้างพี่น้องเอ้ย กะคู่ก็บ่ได้